สวัสดีครับ นี่มาพ้อกันกับช่องพี่บอสน้องวาเลนอีกคือเก่าเด้อครับ ถ่ายธรรมชาติทุ่งนาให้เบิ่งครับหม่องเก่านี่แหละครับ วิวสวยๆช่วงประมาณ4 โมงครึ่งครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮา ฝากพ่อแม่พี่น้องอำเภอเกษตรสมบูรณ์บ้านเมืองเก่าจังหวัดชัยภูมินะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ให้ช่องของพี่บอสน้องวาเลนนะครับน้องวาเลนก็ เพิ่ง ออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อวานนี่ครับไปนอนอยู่โรงพยาบาลภูเขียว2 มื้อ 2 คืนครับเป็นไข้ เด็กน้อยก็ละกำลังเป็นไข้หลาย เป็นไข้ หวัดใหญ่แต่โชคดีที่น้องวาเลนบ่ได้เป็นครับ แต่หมอก็นัดอีกอยู่สิ้นเดือนครับจะได้ไป ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้เด้อครับช่องพี่บอสน้องวาเลน ขอบคุณครับ